แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศให้แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทยไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพี่ชีพรวมรวมลุกไหล
มี
เขาเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็ตัดคงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
Stop!
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
ตุล
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
ตุล
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีตุลมีดังนี้ค่ะ ห้าไม้เท้า Queen of Pentacles สี่ไม้เท้า King of Pentacles The Sun แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้า แปดไม้เท้า The Hermit และสิบถ้วยค่ะ มาดูคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการเติบโต มีแสงสว่าง มีชีวิตชีวา คุณมีความร้อนแรงสดใส ในเร็วๆนี้อาจมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณประสบความสำเร็จ คุณร่ำรวย มีเงินทองมากมาย หวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ไม่ขัดสน ไม่ลำบากค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการเฉลิมฉลอง มีการแต่งงาน หรือมีความสุขสมหวังค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ มีความใจกว้าง คุณมีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ เหตุการณ์ในอดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณมีการแข่งขันกับคนหมู่มาก คุณมีอุปสรรคที่เยอะ มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความสันโดษโดดเดี่ยว มีการอยู่คนเดียว มีการคิดพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการติดต่อสื่อสารจากทางไกล หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะ เพื่อนหรือคนรักจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีการยึดมั่น มีการปกป้องตัวเอง หรือมีอุปสรรคภาระต่างๆที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ สิ่งที่คุณทำ คุณมีการจากลา คุณมีการทอดทิ้ง เดินหนีจากสิ่งที่ทำให้ผิดหวัง และเรื่องนั้นๆมันก็จบลงไปแล้วค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่สิบถ้วย บอกถึงว่าคุณมีความสุข มีครอบครัวที่มีความสุข คุณมีทุกอย่างพร้อม มีความสุขมากๆค่ะ
ในครั้งต่อไปจะเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีพิจิก แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงาม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเล่าทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายชื่อชัยชโย